ชุดคู่ของดองเชงนะครับผมซึ่ง2ตัวนี้นะครับจะเป็นสว่านกับเป็นตัวบล็อกถอดล้อนะครับผมซึ่ง2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับที่ให้มาก็จะเป็นมอเตอร์บัสเลตทั้งคู่นะครับผมซึ่งโดยปกติดองเชงนะครับจะมีชุดคู่อยู่ประมาณ4ี่แบบนะครับแต่ว่าทางร้านขายอยู่ประมาณ2แบบนะครับก็คือแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับซึ่ง2แบบนี้นะครับเราซื้อ2กล่องนี้นะฮะก็มันจะครบเซตกันพอดีนะครับเอาไว้ติดบ้านได้เลยหรือรับงานได้เลยนะครับผมและที่สําคัญนะครับจุดเด่นของ สองเซตนี้นะครับก็คือกล่องมันจะเป็นแบบแพ็กนะครับสามารถซ้อนกันได้แล้วก็ล็อกได้นะครับผมลูกค้าหาซื้อรถเข็นแย่ออีกทีแล้วก็สวยงามเลยครับครบเซตเดินไปไหนมาไหนเท่เลยฮะผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของชุดนี้กันนะครับผมก็ตัวนี้นะครับสว่านก็จะเป็น60นิวตันนะครับเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่เป็นมอเตอร์บัลเลต์นะครับผมสเปคข้าวๆของสว่านนะครับก็คือหัว13มมิลนะครับแล้วก็รอบอยู่ที่6 0รอรอบ2,300รอบนะครับ ประมาณนี้นะครับน้ําหนักตอนถือนะครับถ้าใส่แบตก็ประมาณโลนิดๆนะครับไม่ค่อยหนักมากนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นบล็อกถอดล้อนะครับผมมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันเป็นมอเตอร์บัตเลดตนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นสามร้อยห้าสิบแปดนิวตันนะครับตัวนี้รอบของมันนะครับจะอยู่ที่สองพันห้าร้อยรอบกับสามพันหนึ่งร้อยรอบนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่สี่แอมป์สองก้อนนะครับยี่สิบโวลต์นะฮะ แล้วก็แท่นชาร์จนะครับตัวนี้จะให้แท่นชาร์จพิเศษนะครับจะเป็นของสําหรับ4แอมป์โดยเฉพาะนะฮะถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับมันจะให้แค่2แอมป์นะครับแต่นี้ให้4แอมป์นะครับซึ่ง4แอมป์กับ2แอมป์จะต่างกันก็คือเราจะชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นเราใช้แท่นชาร์จ2แอมป์แล้วก็เอาแบต4แอมป์ไปชาร์จมันจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเอา4แอมป์ชาร์จกับแท่นชาร์จ4แอมป์นะครับก็จะประมาณครึ่งชับ ก็ข้างนอกก็จะได้เป็นกล่องแพ็กแบบนี้นะครับซึ่งกล่องแพ็กแบบนี้นะครับข้อดีนะครับมันสามารถนํามาซ้อนกันได้นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเราแค่ล็อกอย่างนี้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงล็อกกับกล่องบนได้เลยพอเรายกนะครับมันก็จะยกพร้อมกันทั้งสองอันนี่นะฮะนี่ครับอันนี้ก็จะสะดวกสบายหน่อยลูกค้าหาแค่รถเขียนอีกอันหนึ่งนะครับมาเขียนได้เลยนะครับก่นเดี๋ยวมาดูของข้างในกันนะครับผม ก็เปิดมานะครับจะเจอบล็อกถอดล้อก่อนเลยนะครับหนึ่งอันก็บล็อกนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นสามร้อยห้าสิบแปดนิวตันนะครับผมแล้วก็สว่านนะครับก็จะเป็นรุ่นหกสิบนิวตันนะครับเป็นบัตเล็ตนะฮะแล้วก็แท่งชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จสี่แอมป์นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับผมแบตเตอรี่นะครับเป็นรุ่นยี่สิบโวลต์นะครับสี่แอมป์ให้สองก้อนนะฮะนี่นะครับอีกก้อนหนึ่งแล้วก็มีลูกบล็อกให้ด้วยนะครับนี่นะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็มีสายสะพายให้นะครับอันนี้แล้วก็อันนี้มีสายหนีบเอวให้นะครับผมเอาไว้หนีบเอวแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือกับใบรับประกันนะครับผมก็สินค้าชิ้นนี้นะครับรับประกันให้1ปีเต็มนะครับลูกค้าที่ซื้อกับทางร้านนะครับเดี๋ยวผมลงทะเบียนรับประกันให้นะฮะก็สินค้าชิ้นนี้นะครับรับประกันทั้งค่าแรงช่างแล้วก็ค่าอะไหล่ให้ด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจซุดเซ็ตคู่นะครับผมซึ่งแค่กล่องอย่างเดียวก็เกือบพันแล้วนะครับอันนี้ คุ้มมากนะครับราคาไม่แพงนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม But And then hook up. We were okay. We were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love. Couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run off. We hook up in my car. it so far. Play your guitar. You would show me your heart. Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We were never apart. Drinking too young. Way too.